เอามาฉีดยาว่ะ เห็ดพันไงตัวนี้ บ่ได้เรื่องอื่นใจจักอัน
บัวครับ
เอ้ยไปพ่อมองเดียวโลดวันนี้
เดี๋ยวลืม
เขา
ไม่ไม่เอาใส่จานแต้ม
ฮะ
ไม่ไม่เอาใส่ถาด
เอาไปยังที่บอก
อืม เดี๋ยวเท่ามือ
เห็ดทาน แซ่บคักต้นเห็ดอัน
เท่ามือ
ได้เห็ดทานถุงบักใหญ่นึง ไปได้มองเดียวเห็ดแต่เห็ดทาน
ร่างแจงปุยไฟหู้แล้วส่งไปปุยไฟเบิ่งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาแจงว่าสัน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาแจงกินว่าว่าสัน
แม่นแม่นแม่นหมองเก่าวะพ่อ
บัวครับผู้ไหนทั้งโน้นโน้นของไหนพ่อใหญ่ยังเกาะ อันที่เข้าเจ้าอันปลูก มันน้อยๆแม้มันมันสิมีดอนน้อยๆอยู่แดนเขา
โอ้
ไอ้แดนแดนกันครับอันพ่อใหญ่มา
วัน
โอ้แดงก็พ่อใหญ่มา
ครับ แต่ละต้นต้นถึงไอ้หูน่ะ
เออ
มันสิมีดอนน้อยๆอยู่หั่นน่ะดอนนึงไฟไฟมันใหม่
เอ้ยไปได้
ไฟไฟมันใหม่ปลาพอดี
พ่อคนซับพ่อคนบ่เห็นมันอยู่บนนี่
ครับ มันมันอยู่ไอ้มองเดียวของมันเลย
มันมาฟังสิ เออมันมาฟังสิเนาะ
ครับมองดารามองหางไฟนะหมูหั่นละโลดอ่ะ
เออ
ดอนนั่นล่ะ
โอ้มันเคยออกเฮ็ดขอเดินน่ะ
ครับ
ออกเฮ็ดขอพอแต่จิแม่ไปเก็บเอาอยู่
เฮ้ยจะกินอะไร <laughs> จะกินอะไร เดี๋ยวจะกินข้าวเกรียบไม่ต้องชูหรอกก็เคี้ยวแล้ว ทำไมต้องชูเคี้ยวแล้ว ไม่ต้องชูหรอก อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
อืม เห็ดยักษ์ ครับ
เอาได้ดอก กันเลย
ปิดลัก
มันจะแกล้ง
ปิดลัก อืม ดังปิด
อืม
ดัง
รุ่นนี้รุ่นน้อยนี่แม่นี่
ดัง
หกร้อยนะนี่ กิโลหนึ่ง
เข้ากุกอย
ห้าหกร้อยครับ เห็ด เห็ดอะไรพ่อ
มัน แถวแถวนี้เขาจะเรียกเห็ดตะไคร้ ครับภาคอีสานนะ แต่แต่ภาคกลางไม่รู้เขาเรียกเห็ดอะไร
อืมเกิด
ตัวนี้หากินยาก
ไข่เออมันแบบ
เห็ดเป็นเห็ดที่หากินยาก
ไข่แตก ไข่แตก
ดูกับหน้าแจ็คโซสิ
บ้านเราไม่เป็นหรอกว่าเป็นอย่างดอกมันมันว่า
อื ม
อันบ้านบุญห้องกินเขาบอกไปทำงาน
บังหมดเลย
งานเลย
ของกัน ออกอัน ของอันอันนี้ของบอก
อ๋ออัน อันนี้ของพ่อให้โซให้ อันแค่นี้ ไหนของน้องแซกโซ อันไหนของน้องแซกโซ ไหนของน้องแซกโซชูสิ นี่ของพ่ออันนี้ที่น้องให้มาและไหนอันไหนของน้องที่น้องหยิบขึ้นมา อืมอืม
ผักติ้วเขาไอ้หลายมันมาเนี่ย
อืมขนม อืม
บ่พูดเดียวเด้อเมื่อคืนนี่มันไปสาม
สุขีด
แม่ไว้ยังวะ
เกลียด จะตั้งอยู่นะ
ยังคุยกันไหนต้อยใหญ่พวกยาง ไปขออันด้าน
จี้เห็ดทำอะไรแม่
ไปเห็น
หืม
จี้เห็ดทำอะไร
เจียวเห็ด
ตำเจียว
อ๋อแจ่วเห็ด
ตำเจียวเห็ดแล้วก็แกง
จีเห็ดจีเห็ดเพื่อทำแจ่วเห็ด
เห็ดเจียวเห็ด
ชงชง
เอา ก็กะจี้เห็ดตำเจียวเห็ดกะสิบางไหนจี้เห็ดหีตำจิตำเจียวปลาทูได้บ่
เจ้าเจ้าจะมองทั้งที่หน่อยไฟไปจี้ในแมงนี่
พี่อ่ะมีได้พีอีก
จี้
เออ
มึงต้องสีได้หน่อยเนาะขามันจี้น้ำตำขา
เอาก็เอา
แมงดาก็มี
ไม่ใช่ขามันนะมันจะลงไม่ได้ไงก็เลยเอาต่างหาก
อันนี้ไว้แกงซะเนาะ อันนี้แกงซะเนาะแกงหน่อยๆมันอยู่บ้องร้อนนี่เนาะ
จ้ะได้สักสองถ้วยได้อยู่นั้น
โคตรฮ้อน
ไม่ข้าวเดียวกัน
น้ำหมู เห็นคลิปเต็มไหม เห็นคลิปเต็มไหมทุกคลิปต้องมีฝ้ายทำกับข้าวอ่ะ เอาลืมโรยผงชูรส อ้าวอนุโทรมา
รับแม่กับไปคุย
รับ จ้า จ้า เอามาเอามาเปิดลำโพงกัน จ้า ฮัลโหล จ้า ยังกำลังทำกับข้าวอยู่แกงเห็ด
เออกินแกงให้ดีดี
แจ่วเห็ดด้วย แจ่วเห็ดด้วย
แจ่วน้ำแกง ตุ้งแจ่วน้ำแกง
<laughs> นนุชไปผิดคน ต้องพ่อเอกเคาะพ่อเอกหำไม่รู้จัก จ้า โคกนั่นแหละโคกไล่นนุชนั่นแหละ
พวกให้นะ มองต้นให้มองต้นให้ลุงพอว่ามองต้น
บอก
แกเก็บได้มาสองรอบอะเด้นนุช แกเก็บมาได้กินสองรอบอะนี่ใช่
ไปวันไหนก็ได้
เห็ดทานเห็ดแดง
เครื่อง
เห็ดเครื่องเห็ดดินมีทุกอย่างเลยนะนุช
เห็ดเครื่อง
นี่
ทำอะไรคะวันนี้ ทำอะไร
ทำอะไร
ทำซุปเห็ด ซุปเห็ด ซุปเห็ด วันนี้ตาน้องเซ็กโซไปเก็บเห็ดมา มีเห็ดถ่าน เห็ดถ่านสีดำๆ เอาไปย่าง เอาไปย่างแล้วก็เอามาตำ เป็นแจ่วเห็ด
พอดีวันนี้ ตาทวดไม่ใช่ตาทวดอะไร
ไม่ใช่ตาทวด ตาแท็กโซ
มาจากไหน ตาเราได้โตไปที่โคกป่าชีมา ก็เลยได้ เหล่าบรรดาเห็ดดินมา
เห็ดดิน
ก็เลย
เห็ดดิน
เออนั่นแหละเราเรามันเราบรรดาเห็ดดินไง ก็เลยเอามา แจ่ว เห็ด อ่า ก็จะมี วัตถุดิบ ที่ยังไม่สุก ก็คือ เห็ด ต่างๆ ต้นหอม แล้วก็อะไรอ่ะ
ปลาแดก ผงชูรส แค่นี้พริกดิบพริกดิบ
พริกพริกดิบ
พริกดิบพริกเขียว พริกเขียวแล้วก็ตำมาพริกให้แหลก อ่าตำให้มันแหลก มาพริกนี่ต้องคั่วก่อนนะจ๊ะคั่วก็ได้ย่างก็ได้ ตามบ้านบ้านเขาหั่นล่ะ
เผาได้
เผาก็ได้เผาไปสีดำนิดหน่อย
นึ่งได้
นึ่งก็ได้ นึ่งมันก็ไม่หอม
ถูกเหรอมันเป็นพริกมันไม่ใช่หอม
อ่า ใช่ แล้วก็ ตัดมันนิดนึงตัดเห็ดนิดนึงหั่นหั่นหั่นหน่อย ใส่ลงไปให้หมดเลย ยิงเห็ดปะเนาะ
ปึ๊บ
เห็ดว่าสุกบ่ยิงบ่นี่ เห็ดเห็ดเนี่ยการที่เราจะดูเห็ดว่าเราจะรู้จักบางเห็ดเราจะรู้จักอยู่ดีอยู่แล้วเห็ดบางอย่างเราจะไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยรู้จักสังเกตง่ายๆ
โอ้ย
เห็ดอันไหนที่ไม่มีหนอนเจาะอันไหนที่ไม่มีรอยอันไหนที่มันสวยแสดงว่ามันกินไม่ได้ แต่อันไหนที่มันมี หมู่เห็ดหมู่นั้นอะหมู่ที่มันมีเยอะๆอะถ้ามี ถ้ามีแมงเจาะมีไส้เดือนกินหรือว่าไส้เดือนมีไส้เดือนอยู่ข้างๆก็แสดงว่าเห็ดนั้นนะกินได้ แต่ปกติแล้วที่เราไปเก็บอ่ะมันก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วว่า มันคือเห็ดไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นี้ที่เราเคยกินกันอยู่ทุกปี ทุกฤดูทุกฤดูกาล อ่าเสร็จแล้ว ตำมาเนี่ย ตำให้มันแหลกสักหน่อยอีก อย่างงวดงวดนี่ ล้างมือหน่อย
ตำนานไหม
นี่ไงก็ดูว่ามันได้ที่หรือยังใครชอบละเอียดก็ตำนานใครไม่ชอบละเอียดก็เอาละก็โยโย่ไว้
อะไรคือ
โยโย่ก็คือบ่แหลกมากบ่ละเอียดมากยังเป็นตอนๆอยู่
เข้าใจคำว่าตอนไหมครับ ตอนถ้าคนอีสาน เชื่อว่าเข้าใจแต่ว่า ถ้าคนคนภาคอื่นบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจตอนก็คือยัง มันยังไม่ละเอียดมันยังเป็นชิ้นๆนั่นเองนะครับ
ปลาแดกค่ะปลาแดก ปลาแดก
ป่าเด็กน่าจะเข้าใจนะไม่ต้องแปลนะปลาร้านั่นเอง
น้ำปลา แล้วก็ต้นหอม หอมเป หอมป้อมแล้วก็หอมบัว
อะไรคือหอมเปย์
ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่ง หอมป้อม
ผี
ผีมาแต่ทางไหนเดี๋ยวนี้ หื โอ้ย หอมเปย์ก็คือผักชีฝรั่งหอมป้อมก็คือผักชีไทยหอมบัวก็คือต้นหอมโอเคป่ะ
โอเคไว้ก่อนค่อยว่ากันทีหลัง
เอาชิมเอามือนี่แหละ แซ่บแล้ว ครับ น้องเป็นเชิงก็สับข้าว
ให้โตเป็นบิตา ให้โตเป็นบิตา
เนื่องจากเห็ดเราคือเห็ดถ่าน คำว่าถ่านก็คือต้องดำ
ให้โตเป็นบิบา
แจ่วเห็ดวันนี้ของเราก็เลยมีสี
สาม
ดำ
บิบา คุณแม่เป็นบิบา
ครับคุณแม่เป็นสีฟ้าลูก โอเค
เรียบร้อย ค่อยว่ากันตอนกินข้าวอีกทีหนึ่ง ว่ามีเมนูอะไร
ไม่มีอีกเมนูหนึ่ง
เมนูอะไร
คือแกงเห็ดดิน มีส่วนผสมส่วนประกอบคือ มะขามเปียก น้ำยานาง พริก ตะไคร้ เราจะปรุงเครื่องก่อน อ่าผงนัวมา บ้านนี้กินผงนัวเยอะ
เข้าใจผงนัวไหมครับ ผงนัวน่าจะเข้าใจนะครับ อายิโนโมโตะ
ปลาแดกมา ไม่ได้เขาไม่ให้สปอนเซอร์เราไม่ต้องไป
โอ้ไม่มันไม่อันนั้นมันเป็น จับอะไรอ่ะ
ผง อ๋อมันเป็นศัพท์ทางอาหารเหรอ
อะไรอ่ะ
อ่าชิม
ญี่ปุ่นอะไรอ่ะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น โอเคแล้วก็ใส่ เกลือนิดหน่อย นี่อันนี้ค่ะ ปลาแดกนี่เราทำเอง อันนี้อันนี้ปลาแดก
คุณแม่ทำกับข้าวครับ
อันนี้ปลาแดกขวดค่ะอันนี้ปลาแดกเองทำเองอันนี้
ก็ดูคุณแม่ทำกับข้าวครับ
อันนี้เพิ่มความเพิ่มความนัวความหน่วงเข้าไปนิดนึง หน่อย นัวละ อ่าหมวกกดละจ้าใส่เห็ดลงไปเลย หม้อฟดแล้วเข้าใจว่าหม้อฟดแล้ว
อะไรคือหม้อฟด
หม้อเดือดแล้ว
เอ่อถ้าคิดง่ายๆน้ำมันเดือด
อืม
ปุดปุดฟุดฟุด ใช่ไหม
อืม
ประมาณนั้น
หม้อฟดแล้ว ใจฟดรู้จักใจฟดไหม
ไม่รู้จัก
เมียผอ.กล่าวไว้ใจฟด ใจฟดเลาะๆหัวใจฟดเลาะๆ ถ้าใครรู้จักก็คอมเมนต์มาที่ใต้ช่องคอมเมนต์แล้วกัน
ก็ยังไม่เข้า ผมไม่เข้าใจอยู่ดี
ใจฟดเลาะๆหัวใจมันฟด เสร็จแล้วใส่ขั้นตอนสุดท้ายจ้าผักอีตูจ้าผักอีตู ปิดฝาจ้า
ปกติคือ
ใบแมงลัก
ใบแมงลักโอเค
ปิดฝาก่อน รอสักครู่ห้านาที
รอก่อนนะครับ อีก ประมาณห้านาที
มันผู้ใดบุเอาให้แม่ขวดหนึ่ง
ข้าวมื้อค่ำ
คนรู้สึก
กับข้าวมื้อค่ำ
เดี๋ยวให้ที่ซื้อมาน่ะ
ที่ทำ อะไรนะต้มเห็ด
แกงเห็ด
เราแกง แกงเห็ด แล้วก็ อะไรนะ
ซุปเห็ดแจ่วเห็ด
ซุปเห็ดซุปเห็ดแล้วก็
มันแม่ผู้กิน
ไส้กรอกย่างห่อใบตอง
ไส้กรอกย่างห่อใบตองเมื่อกี้สำหรับค่ำคืนนี้
อะไรลูก
นี่ว่าน้อยแกงเห็ด
อันนี้เหรอ อ๋อ
อืมใช่อืมแซ่บเนาะ
อืม
อ๋อ อันไหน
ใส่หน่อยแซ่บเนาะเห็นไหม
แซ่บเหรอเนาะ